สวัสดีครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หรือคลิกบาร์โค้ดลิงก์ไลน์ได้เลยครับ ชวนชมรถสวยสภาพสมบูรณ์หนึ่งคันนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ รถสวยกว้างขวางนั่งสบายอึดถึกทนไว้ใจได้รุ่นนี้ ลองชมดูได้ครับ รถสภาพภายใน สะอาดสวยๆครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนครับ ดูรถเช็ครถทดลองขับได้เลยครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ ใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ Toyota Altis ปี สองพันสี่ นะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้ครับ รถสวยไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์พร้อมใช้ช่วงล่างนิ่มเงียบครับ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ตอนนี้รอป้ายทะเบียนนะครับจากขนส่งนะครับ ยังทำไม่ทันนะครับ รถถูกต้องกฎหมายนะครับ ใช้งานได้เลยครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ ลองชมดูได้ครับ รถสภาพนี้นะครับ สีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ หรือสมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบก็ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้ครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ จะมีเบอร์โทรในส่วนของป้ายทะเบียนนะครับ ก็โทรเจรจาสอบถามได้เลยนะครับ ถูกต้องนะครับ แค่ว่าตอนนี้ขนส่งทำป้ายไม่ทันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับ Altis นะครับ รู้กันดีอยู่แล้วว่าอึดถึกทนไว้ใจได้ครับ ตัวนี้ก็เป็นเบาะผ้าเดิมภายนอกภายในสวยครับ ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าถูกใจนะครับ ก็คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ไปดูรถก็ได้ครับ ทดลองขับได้เลยครับ หรือสมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าชอบพร้อมจบก็จัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ อยู่ไกลก็จะขึ้นสไลด์ออนไปนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานก็ฝากไปเป็นตัวเลือกนะครับ คันนี้สวยๆครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถราคาแสนต้นๆนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสี่ นะครับ ด้วยความทนทานกว้างขวางของ Altis ก็ใช้ง่าย ดูแลสบาย ใช้กันได้ยาวๆครับ ตัวนี้ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาหน้าพับไฟฟ้านะครับ รถสวยสะอาด ภายนอกภายในพร้อมใช้ครับ ก็ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เราคัดในส่วนของการชนหนักตัดต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีแน่นอน เกียร์เครื่องยนต์ก็เช็คมาเรียบร้อย ช่วงล่างก็เช็คมาแล้วนะครับ ขับได้เลยครับ ไม่มีดังแน่นอน โดดหลุมรู้เรื่องครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้มากๆครับ ในราคานี้เจรจาต่อรองกันดูนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ สำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถในราคาแสนต้นๆ ก็เจรจาต่อรองนะครับ ความอึดถึกทนไว้ใจได้ครับ อะไหล่เยอะมากๆนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Altis นะครับ จะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริง รวมถึงอะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง เข้าไปศึกษาได้เลยครับ เดี๋ยวนี้อะไหล่มีซื้อยันออนไลน์นะครับ ซื้อจากร้านที่ไว้ใจ ไม่มีโกงครับ อะไหล่ถูกต้องตรงก็มีครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับ ว่าจะชอบและพร้อมแบบไหนนะครับ ฉะนั้นผมนำมาฝากนำมาเสนอเรื่องที่ชอบจัดที่ใช่ จะได้ใช้รถคันใหม่ของท่านได้อย่างมีความสุขนะครับ เบาะผ้าก็นั่งนุ่มๆนะครับ ดูแลก็ง่ายครับ เดี๋ยวนี้เข้าคาแคร์ดูดปรื๊ดสะอาดครับ ลองชมดูนะครับ รถสวยพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนปี สองพันสี่ นะครับ ใช่ชอบชมเช็คเจรจาต่อรองนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันสมาชิกได้รถแน่นอน อย่าลืมแจ้งจากช่อง YouTube นะครับ ขอเน้นๆนะครับ บางคนจะไปบอกว่ามาจากเว็บนั้นเว็บนี้จะเข้าใจกันยากนะครับ ขอเลยครับว่ามาจากช่อง YouTube ครับ ขอส่วนลดได้เลย